สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลามาติดตามสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT และผมอิฐปารินกันแล้วนะครับกับเวลาเดิมดีๆแบบนี้และช่วงนี้เป็นช่วงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย work from home หรือว่าอาจจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านมากขึ้นเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ตอนนี้ทั่วโลกกำลังต่อสู้กับมันเพื่อให้ผ่านพ้นไปได้โดยเร็วครับ และจากสถานการณ์เลวร้ายในครั้งนี้ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสวยงามของน้ำใจในรูปแบบต่างๆที่หยิบยื่นช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดคนในวงการบันเทิงอย่างนางเอกสาวสวยเบลล่ารานีก็ได้นำหน้ากากอนามัยไปถวายให้วัดพร้อมเปิดโรงทานช่วยเหลือพี่ๆน้องๆที่เดือดร้อนรวมถึงหนุ่มมิกทองระยาด้วยนะครับนำข้าวสารไปถวายวัดพรหมมหาจุฬามณีด้วยครับ
หลังควักกระเป๋าบริจาคเงินสมทบทุนให้กับ 5 มูลนิธิ รวมทั้งสิ้น 2,500,000 บาท เพื่อสนับสนุนการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ไปได้ไม่นาน ล่าสุดเมื่อวานนี้นางเอกสาวสวยหวานใจพระเอกต่างช่องเบลล่ารานี ก็โพสต์ภาพลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะกำลังทำกิจกรรมดีๆ ด้วยการนำหน้ากากอนามัยจำนวน 600 ชิ้น ไปถวายวัดพระยาสุเรน พร้อมเปิดโรงทานทำก๋วยเตี๋ยวไก่ ถวายพระสงฆ์และแจกชาวบ้านละแวกนั้นที่ต่างก็ได้รับผลกระทบจากวิกฤตเจ้าไวรัสร้ายไม่ต่างจากที่อื่นๆ รวมถึงผู้ที่ผ่านไปผ่านมาก็ยังสามารถนำปิ่นโตไปนำอาหารกลับไปรับประทานที่บ้านได้อีกด้วย อีกทั้งทางเพจของวัดพระยาสุเรนก็ได้โพสต์ภาพเช่นกัน พร้อมข้อความว่าโรงทานต้านโควิด เธอผู้ไม่เคยทิ้งวัดและชาวบ้านตาดำๆขณะที่นักแสดงหนุ่มมิกทองระยาก็ขอเป็นอีกหนึ่งสะพานบุญด้วยการนำข้าวสารจำนวน 790 กิโลกรัม ถวายให้กับวัดพรหมมหาจุฬามณี เพื่อให้หลวงพ่อนำไปแจกจ่ายแก่ชาวบ้านที่ขาดแคลน ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์นี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พร้อมโพสต์ข้อความที่ให้กำลังใจผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าสาธุบุญนะครับ บุญนี้ส่งถึงทุกคน
ไปต่อกันในกิจกรรมดีๆของเหล่าศิลปินดาราคนบันเทิงไทยกันนะครับกับการเชิญชวนให้ทุกคนมาบริจาคโลหิตเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้มีผู้บริจาคโลหิตน้อยลงครับ
น้ำใจของคนในวงการบันเทิงบ้านเราก็ยังคงหลั่งไหลอย่างไม่ขาดสาย เป็นดั่งฝนหน้าแล้งที่ตกลงมาให้ได้ชุ่มฉ่ำหัวใจในยามวิกฤตแบบนี้ เมื่อเหล่าศิลปินดาราหลายๆคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ด้วยการบริจาคเงินเวชภัณฑ์ อุปกรณ์ทางการแพทย์และสิ่งของต่างๆ รวมถึงการร่วมรณรงค์ให้คนไทยอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ยังคงระบาดหนักอยู่ในตอนนี้ โดยเมื่อวานนี้ก็มีอีกหนึ่งคนบันเทิงคุณภาพ พ อย่างนักแสดงเจ้าบทบาทธัญญาธัญเรศเองตระกูล ที่ก็ไม่รอช้าเดินทางไปร่วมบริจาคโลหิตที่ศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ถนนอังรีดูนัง เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดเลือด พร้อมเชิญชวนให้ทุกคนเดินทางไปบริจาคเลือด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่กำลังขาดแคลนในช่วงเหตุการณ์โควิด -19 ระบาด เนื่องจากยอดผู้บริจาคโลหิตลดลงมากจนน่าตกใจ จากปกติที่ได้รับบริจาควันละ 2,500 ยูนิต น้อยลงเหลือเพียงครึ่งหนึ่งโดยบางวันก็มีผู้บริจาคไม่ถึง
แย่เลยก็คือไม่ถึง 1,000 ยูนิตนะคะ แต่ว่าปริมาณที่คนต้องการเลือดเนี่ยมันมากกว่านั้น
1,000 ยูนิตเท่านั้นโดยนักแสดงคุณภาพยังได้สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่สนใจจะบริจาคโลหิตว่าไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเพราะสถานที่รับบริจาคโลหิตทุกที่มีมาตรการดูแลอย่างเข้มงวดขอให้สบายใจร่วมมือร่วมใจให้เลือดฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันคุณผู้ชมที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสนใจอยากร่วมสร้างบุญสร้างกุศลก็ร่วมบริจาคโลหิตกันได้นะคะที่ศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 7:30 น.
ทางโรงพยาบาลทุกวันนี้เวลา มาขอเลือดจากสภากาชาดไทยนะคะ สภากาชาดไทยสามารถส่งเลือดให้ได้ ไม่ถึง 50% คือตอนนี้มันขาดแคลนมากจริงๆค่ะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ให้ช่วยกันนะคะเพราะว่ายังมีคนที่เป็นโรคเลือดเป็น โรคต่างๆที่ต้องการเลือด บางคนก็เกิดอุบัติเหตุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนนะคะ บางคนอาจจะกลัวว่ามาแล้วจะเจอกับโควิดหรือเปล่า
ถึง 15:30 น. นอกจากนี้ยังมีหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิตสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.blooddonationalthai.com ค่ะ
จะ ติดโรคระบาดไหมอะไรเงี้ยที่นี่เขาก็มีมาตรการป้องกันที่แน่นหนานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้มากันนะคะ คนไทยไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเนาะ สามารถเข้าได้นะคะที่ Facebook นะคะ นี่เลย ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย
ส่วนคนในวงการเพลงบ้านเราอย่างนักแต่งเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตรุ่นใหญ่พยับคำพันธ์ก็เลือกถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกในช่วงวิกฤตครั้งนี้ด้วยครับ
ด้วยความอัดอั้นตันใจเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่คนทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ จนยากเกินหลีกเลี่ยง ครูเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตวัย 73 ปี พยับคำพันธ์ผู้ประพันธ์เพลงดังหลวงพ่อคูณ ให้กับวงดนตรีเพื่อชีวิตอันดับหนึ่งเมืองไทยคาราบาว ก็ใช้เวลาเพียง 7 นาทีจะรดปลายปากกา ถ่ายทอดความรู้สึกโดยอิงกับสถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับโรคร้าย รวมถึงความหวังและกำลังใจที่อยากให้ทั้งโลกผ่านพ้นวิกฤตครั้งเลวร้ายนี้ไปในเร็ววันที่มีชื่อเพลงว่าน้ำตาชาวโลกที่นอกจากครูเพลงพยับคำพันธ์ที่แต่งทั้งเนื้อร้องเองแล้ว ก็ยังมี 4 คนดนตรีแห่งค่ายไผ่ร้อยก่ออย่างฟ้าขวัญนคร บูมชยาภาลูกสาวตลกคนดังชูศรีเชิญยิ้มและนกวนิดา และเซเบนรุ่งสว่างทายาทนักร้องสุดอมตะเสรีรุ่งสว่าง ไปร่วมถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกผ่านน้ำเสียงเพราะๆอีกด้วย ซึ่งเพลงน้ำตาชาวโลกนี้ก็กำลังจะอัปเดตลงในโซเชียลมีเดียให้แฟนๆได้ฟังกันเร็วๆนี้ค่ะ
มาถึงช่วงที่ส่งเสริมและปลูกฝังนิสัยรักการอ่านที่น่าจะเหมาะและเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครหลายๆคนในช่วงสถานการณ์แบบนี้กันนะครับกับช่วงหนังสือออกใหม่พร้อมกับสาวนักอ่านของเราคุณปาภัทราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอิฐ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อย่างที่คุณอิฐเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนั่นแหละค่ะว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่ที่บ้าน หรือว่า work from home กันนะคะ ช่วงหนังสือออกใหม่ของดิฉันในสัปดาห์นี้ ก็ไม่พลาดคัดสรรหนังสือที่น่าสนใจ มาฝากให้ได้อ่านคลายเหงาแก้เบื่อกันหลายเล่มเลยค่ะ
ผมว่าดีเลยนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยกำลังมองหาหนังสือที่ถูกใจสักหนึ่งเล่มเอาไว้นั่งอ่านเพลินๆในช่วงนี้ครับ
ค่ะงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะไหนๆก็ไหนๆและช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่หลายคนกำลังเป็นกังวลแต่ถ้ามองในแง่ดีค่ะคุณอิฐก็ได้ใช้เวลาเหล่านี้ล่ะค่ะอยู่กับคนที่คุณรักและคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้นหนังสือเล่มแรกของเราในสัปดาห์นี้นะคะก็ขอเอาใจเหล่าแม่ๆมือใหม่กับ คนที่กำลังมีลูกนะคะอยู่ในวัยกระต่ออายุ 0-5 ขวบค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้ก็เป็นผลงานการเขียนจากปลายปากกาของอดีตนักแสดงคนสวยเจ้าบทบาทมากความสามารถที่ผันตัวเองไปเป็นคุณแม่เต็มตัวอย่างอุ้มสิริยากรพุกขเวทมาควอสกับผลงานการเขียนที่มีชื่อว่า Alternative Parenting เลี้ยงลูกทางเลือกที่อยากเล่าประสบการณ์ตรงของตัวเองในฐานะคุณแม่ลูกสองผ่านสำนวนที่อ่านง่ายสนุกสนานเป็นกันเองและสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงที่พูดถึงแนวการพัฒนาเด็กที่เป็นองค์รวมแนวคิดการเรียนรู้บนพื้นฐานการทำงานของสมองแนวคิดการพัฒนาเด็กโดยเด็กเป็นศูนย์กลางแนวคิดบนพื้นฐานการทำงานหน้าที่ของสมอง8ด้านและยังมีประเด็นอื่นๆที่ลึกกว่านั้นด้วยค่ะหนังสือเล่มนี้เลยสะท้อนว่าถ้าพ่อแม่มีความสุขลูกก็มีความสุขและถ้าความสัมพันธ์ของพ่อแม่แข็งแรงก็จะช่วยเลี้ยงลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
ใครที่คิดถึงคุณอุ้มศิริยากรนะครับที่หายไปนานเลยจากหน้าจอทีวีก็ไปติดตามผลงานการเขียนของเธอกันได้ครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณอิฐส่วนหนังสือเล่มต่อไปนะคะก็ขอเอาใจเด็กๆกันบ้างค่ะเพราะว่าช่วงนี้นะคะปิดเทอมหยุดเรียนกันยาวเลยหนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะให้น้องๆได้มีกิจกรรมต่อยอดจินตนาการผ่านนิทานสร้างคุณธรรมเล่มนี้ค่ะ ทำไมปล่อยให้ที่นี่เละเทะขนาดนี้ผลงานการเขียนจากปลายปากกาของหลิวซี่กงที่ผลงานของเขาได้รับรางวัลมาแล้วมากมายโดยเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้นอกจากจะมีกิจกรรมแล้วยังมีคำถามต่อยอดเพื่อกระตุ้นให้เด็กๆรู้สึกอยากลุกขึ้นมาจัดข้าวของให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังสอดแทรกเรื่องราวของระเบียบวินัยการรู้จักความรับผิดชอบทั้งต่อตนเองและสังคมอีกหนึ่งเครื่องบ่งชี้ว่าเด็กๆจะสามารถเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตค่ะ
หนังสือเล่มนี้ผมได้ลองมีโอกาสเปิดอ่านคร่าวๆดูแล้วนะครับนอกจากเนื้อหาที่อ่านง่ายดำเนินเรื่องแบบเรื่อยๆแล้วนะครับรูปภาพสีสันใช้เนี่ยโหสบายตามากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณอิฐเป็นหนังสือสำหรับเด็กๆทั้งทีนะคะเรื่องแบบนี้เนี่ยยิ่งสำคัญแล้วก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษด้วยค่ะ
ไปต่อกันเลยนะครับกับหนังสืออีกหนึ่งเล่มเป็นหนังสือประเภทไหนแนวไหนครับ
สำหรับหนังสือเล่มต่อไปนะคะก็ต้องขอบอกว่าน่าจะเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้มากๆเลยค่ะเพราะว่ามีเหล่านักรบเสื้อกาวอย่างคุณหมอและคุณพยาบาลนะคะเป็นเสมือนฮีโร่สู้กับเจ้าไวรัสร้ายโควิด -19 เลยค่ะซึ่งช่วงวิกฤตแบบนี้ก็อาจทำให้หลายคนนะคะสนใจหรือว่าอยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวิชาชีพนี้มากยิ่งขึ้นเนื่องจากได้ช่วยเหลือชีวิตของผู้คนมากมายอีกทั้งยังได้ฝึกเรื่องของภาษาไปในตัวอีกด้วยค่ะ English for Medical Purpose ภาษาอังกฤษทางการแพทย์ หนังสือที่เหมาะสำหรับนักศึกษาแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ โดยเน้นเรื่องการบันทึกเวชระเบียน ซึ่งได้แก่ บันทึกแรกรับ บันทึกรายงานเกี่ยวกับผู้ป่วย รายงานการดำเนินโรค และอีกมากมาย ครอบคลุม 12 โรคที่สำคัญคือ ระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบประสาท ระบบทางเดินอาหาร โรคไต ระบบต่อมไร้ท่อ ระบบทางเดินหายใจ โรคสูตินรีเวช โรคระบบกระดูกและข้อ โรคลำไส้ใหญ่และทวารหนัก โรคกุมารเวช ศัลยกรรมตกแต่ง และโรคติดต่อ อธิบายระบบต่างๆในร่างกายที่สำคัญ ศัพท์เฉพาะทาง พร้อมแบบฝึกหัดหลายรูปแบบ เช่น การฟังแล้วตอบคำถาม การเติมคำในช่องว่าง การอ่านสรุปข้อความเป็นต้น และก็จะมีเฉลยแบบฝึกหัดอยู่ท้ายเล่มด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ คุณอิดหนังสือเล่มนี้เนี่ยยังมี CD MP3 แนบไว้ให้ฝึกฝนการฟัง การอ่านและการพูดท้ายเล่มด้วยค่ะ
โอ้โหผมว่าดีมากๆเลยนะครับนี่เป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มเลยที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจเรื่องนี้ด้วยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ โดยหนังสือทั้ง 3 เล่มที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็สามารถไปหามาอ่านเพิ่มเติมกันได้ที่ร้านหนังสือทั่วไปค่ะ หรือว่าตามสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กก็ได้ค่ะ
ส่วนตอนนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะครับใครที่จำเป็นจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนอย่าลืมดูแลตัวเองดีๆรักษาสุขอนามัยเพื่อตัวเองครอบครัวและสังคมของเราเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ผ่านพ้นช่วงเวลาแบบนี้ได้เร็วๆนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ต้องวางแผนการเดินทางกันดีๆด้วยนะคะคุณอิฐเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงการประกาศพรกฉุกเฉินหรือว่าเคอร์ฟิวด้วยค่ะ
แล้วกลับมาพบกับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อมไกรวิทย์พุ่มสุโขนะคะ วันนี้ก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกๆคนเลย ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าพวกเราอยู่ในสภาวะที่ต้องเผชิญกับเรื่องของโควิด -19 ซึ่ง ยิ่งระบาดรุนแรงขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองกันให้มากที่สุด มันเริ่มจากที่ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ พยายามปฏิบัติตามกฎข้อบังคับ หรือว่าสิ่งที่เขาขอความร่วมมือโดยเคร่งครัด เชื่อว่าโควิด -19 จะหมดไปจากประเทศไทย คนละเล็กคนละน้อยเราใส่ใจดูแลรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี แล้วก็ห่างไกลจากทุกโรค โดยเฉพาะโควิด -19 ด้วยความปรารถนาดีและห่วงใยทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ